มาเล่นเกมกันอีกแล้ว อู้หูในรถอู้หู เย้ เออไปรถไปขับรถเล่นกันวันนี้มากับน้องมีลีนเย็นกระโดดหน่อย
แย่
นี่พี่วีเองเย่ไม่ได้ไปแต่งตัวในนี้มาไปไปเร็ว ไปสร้างบ้านการไปเลยตามมา
เย้ครับบ้าน
ขึ้นรถเร็วขึ้นรถ ไปขับตามมา
มือจิ๋ว อ่ะโอ้ยอย่าชนสิ เอ้าชน
ทางบ้านทางบ้านทางบ้าน
ไอ้หัวความ
สร้างทางนี้เร็วสร้างทางนี้มาเร็ว
เอาหัวความมาเลยอ่ะ
รถความรถความรถเดินขึ้นมาเร็ว
มันจะขึ้นมาหัวความว่ะ
พี่ขอลงก่อน
หัวหัวความว่ะ
หารถสีหาบ้านสีแดงก่อนพี่วีเจอแล้วรถ สีแดงจะแดงได้ยังไงแล้วก็ที่น้ำมอเตอร์ไซค์
ไม่ใช่เอาเรื่องยกว่าโดย
รถไปสร้างบ้านก่อนผ่านพี่วีเจอไหม
ไม่ใช่เรื่องว่าความ
ไปแล้วรถเถอะ วิ่งอืดรถอุบัติเหตุ วิ่งสปีดบูท เฮ้ยเพื่อนเพื่อนมาบ้านพี่วีเหรอเฮ้ยน้องใครอะโรบอกกวีหรือเปล่า โอ้เจอบ้านเจอบ้านเย้สร้างบ้านน้ำพีพอดีเลย หาบ้านก่อนอืมบ้านหลังไหนดีเนาะ บ้านหลังไหนดีอะพี่ก็เลือกให้ก่อน อืมบ้านหลังไหนดีสำหรับน้องมีลีน อืม รถเอาบ้านหลังนี้ละกัน บ้านสีสวยสัตว์สวยงามพี่เลือกบ้านอยู่บ้านเดียว จะใจดีคงไม่มีแต่ รถรถมีลีนหาย รถมีลีนตุยเหรอ รถก็ไม่สบายจึงไม่ได้ว่า จากไกลที่คงไม่เท่าไร ไม่สบาย เจอกันในตอนเรา จอดถึงบ้านแล้วเดี๋ยวไปบ้านพี่วีกันไปบ้านกับเดี๋ยวไปบ้านกับพี่วีกัน
เอาเอานมน้องไปกินไหม นมมันน้องนี่
อัดคลิป
ตักเขาน้องแล้วลูกนี่นี่ตักเขาไม่กินเลย ตักเขาน้องเห็นไหม
ไปหาบ้านสร้างก่อนนะรุด รุดรอก่อนพี่ไปรับรุด ซื้อบ้านแล้ว ขึ้นมานั่งบนรถพี่วีเร็ว ขึ้นหลังรถ ไปไปเที่ยวกันรถ
ชอบเที่ยวอะไรเหรอ
ไปเช็คขนมกัน รถ
เย้
รถใครวะไม่รู้รถใครรถเมื่อกี้
เพื่อน
โอ้ใช่รถเพื่อนแมนเงี้ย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  เสียขี่รถเพื่อนน้องน้องมิลิน ไปกินอาหารกันเลี้ยวฟืดไปกันรถแรงไม่รถ พี่ซูมาพาโลล่านะรถ แพงไหมรถแพงไหม น้องบอกแพงทุกคน ไปกันเลยนี่ข้างหลังสีม่วงๆคือน้องมิลินเอง แงนแงนน้องมิลินดูน้องมิลินอยู่ดูน้องแมวอ่ะ อืมถึงร้านทำสินค้าแล้วรถ ซื้อขนมเร็วซื้อขนมลงมา
เย้
มาลงมา พี่ขอพี่ขอกินน้ำโค้ก
น้าเอา น้าเอานี้
โค้กพี่เอาแอปเปิ้ล
น้าเอาอันนี้คือกัน
แอปเปิ้ล
เอานะ
เออลำเล่โอเคพอไปจ่ายตังค์แล้วจ่ายตังค์คุยคุยคุยเห็นเสร็จแล้วไปกัน เร็วรถไปเร็วขึ้นรถขึ้นรถ
เอาว่าเอาไว้
มาเร็วขึ้นมามาเร็วตามมา
อ้าว
มาเร็วขึ้นมาตามมารถกินขนมรถกินน้ำยังกินน้ำด้วย
กินน้ำเหรอ
ลงมาลงมา
ไม่มีแม่ซื้อเลขอะไรเนี่ย
พี่อัดคลิปอยู่
กินน้ำสด
บอกแม่แทนสามตัว
กินน้ำอร่อยมาก
อร่อยไหมรถ
อร่อยมาก
โอ้ยน้ำพุใส่หน้าแล้วอู้ตุ๊
นี่บอกเลขสามตัวให้แม่ซื้อหวยที เข้าอีกแล้ว
อืมไปกันเลยทุกคน
ไอ้ชุด
เงี้ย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 อุ้ยเติมเติมน้ำมันโอ้น้ำมันหมดเออไปไม่รอดแล้วรถน้ำมันหมดแล้ว เออ รถกระตุกกระตุกไปได้แค่นี้เอ้ยก็ได้แค่นี้รถไปได้แค่นี้อึด น้ำมันหมดหรือเปล่ารถเช็คหน่อยเช็คหน่อย โอ้ยน้ำมันไม่หมดพี่วิขี่ใส่แล้วรถไปเร็วขึ้นรถมาเร็วขึ้นรถมา
ขึ้นไม่ได้
ขึ้นมาข้างหลังสิ รถไปแค่นี้รถไปกระตุกกระตุกอย่างนี้ เร็วรถไปแล้วรถไป
นี่แกดิ ยี่เอาที่สุด
เอ้ยได้ไปเติมน้ำมันกัน
ไม่ได้เลย
เงี้ย
ช้าละ
รถเดี๋ยวไปบอกแม่เดี๋ยวแม่ผิดอีก
กดเลขใหม่
พี่อัดคลิปอยู่
อะไรอ่ะ
ไม่รู้กดเองเลยสามตัว
อะไรอ่ะ
แล้วแต่กดไป
พี่จะกด
ไม่ไหนอ่ะ
อืม
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไม่เอาไม่รู้ ทำไม
ไม่จ่ายเอาอันนี้อ่ะ
ที่คงไม่มีทาง
เอาเลยเอาเลย
เติมเสร็จแล้วทุกคนไปล้างรถกัน
อันนี้
กดสิ อืม
ต้องมา กดซื้อเจอ
อะไรเอง
เอ็ด
ทุกคน
อะไรเอง
นะคะ
แล้วก็ซื้อมาใจเพียงมาเข้าใจ
ก็กดสิ
เอ็ดนะ
ซื้อใจ
อ่ะอีกตัวไปไหน
แทนได้ยังไง
เอ็ดแปดก็
ก็ซื้อน้ำมอเตอร์ เรากำลังรถ ล้างรถกันทุกคน ไปได้เสร็จแล้ว ลองรถทุกคนลองรถ ใช้ชีวิตสีแดงกันน้องดีก็ใช้ชีวิตสีม่วง เราใช้ชีวิตสีแดงกับสีม่วงกัน ไม่นะรถติดรถช่วยด้วย รถลงมาก่อนทำไมขึ้นลงขึ้นมา ได้แล้วลงมาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา อีกรถกินน้ำเร็วกินน้ำ ไป let's go รถเพื่อนรถขโมยรถเพื่อนมาทำซ่อมเอาพี่เอาขยับรถเพื่อนก่อนเกะกะไม่ได้ ไปนั่งก่อน เป็นบ้านเป็นรถผมน้องพี่วีเอง
อืม
ขโมย โอ้จาน ไม่ได้จะให้โอ้มานี่นะไม่จะซะดีๆอยู่ เปลี่ยน รถเพื่อนมากลับรอรถ
เอ้ยอย่ามาว่านะเอ้ยอย่าอย่าชนเลยเว้ย
อุบัติเหตุรถชน
เอ้ยอย่าไว้บ้านนะสิ
ลูกไปเฝ้ารถให้หน่อย ลูกไปเฝ้ารถให้หน่อยสิ
เอ้ย เอ้ย
เฝ้ารถให้หน่อยรถเฝ้ารถให้หน่อย
โอเค เอ๊ะอีกเอ๊ะว่าก่อน เอ๊ะ
รถรถพี่หายไปไหนแล้วรถมานี่เร็ว พี่อยู่นี่
เอ๊ะ
ตามมาแล้วตามมาพี่ข้างหลังรถ
เอ๊ะ
มันจะอยู่ในบ้านอยู่ข้างนี้รถอยู่นี่ ตามดูพี่วีสิพี่วีเดินไปแล้วเนี่ย
เอ้ามันจะบ้าเหรอ
ไม่ได้อยู่ในบ้านอยู่ข้างนอกเนี่ยเดินมาแล้วไปดู มาหาน้องมิลินที่รถมาเร็วเพื่อนมาแล้วหนุนไปเร็ว
ชน
รถเพื่อนมาไปเที่ยว เร็วเร็วเร็ว
โอเค
ไปเร็วนะทุกคน อาชีเพื่อนเพื่อนขโมยเพื่อนขโมย เรารถแม่งเลย
มาขโมย ขโมย
เฮ้ยเพื่อนอย่าขโมย เพื่อนในขับไม่ได้ฉันแบนนาย
เออ มาขโมยครับ
รถลุกขึ้นมาเร็ว ไปลูกไปไป
มีไม่เอา
เร็วไปลูก เฮ้ย เออไปแล้วสิ่งนี้ก่อน
เอ๊ะไม่ชอบสิ
ผมเลยเดม
บ๊ายบาย
นะทุกคนน้องคือว่านี่เสียงน้องคือน้องไม่บ่ายนะครับ
สวัสดีค่ะ
โลดจูดไปเร็วรถ เช้ายังรถ มืดใช่ไหม เฮ้ยเพื่อน รถน้ำมันหมดเลย เพื่อนชนรถไปเด็กไปรถออกจาก รถรถตามน้ำมันหมดเลยมาชนรถขับเพื่อนเมื่อกี้ เพื่อนเกะการถ เอาเพื่อนรถจอดไว้ตรงนี้แหละเดี๋ยวเพื่อนมาเอาเองไปรถไปเร็ว ดูรถสิรถไปได้แค่นี้รถอึกกระทึกกระทึกอย่างเงี้ยแล้ว น้ำมันหมดแล้วรถ ไปถึงบ้านน้องมิลินกันลงไปเลยลงไปเลย ลงไป ไปเร็วไปที่บ้านบ้านกดล็อกบดล็อกรถ
เออ
กดตรงนี้รถ
ไม่ไป
ตรงนี้เข้าไปเลยเข้าไปเลย แล้วก็กดล็อกด้วยรถ โอเคจบ จากใจ กูไม่มีเท่าไรแล้ว ก็จะเจ็บมันไม่ ก็ภาษาไปกันแล้วแหละ มาแต่ใส่ อยากทำไหนเท่าไร ก็ใส่เอาไปตรงก็ไม่ได้บอกว่าไม่ใช่ แต่คนที่เราคนเข้ามาผมว่าผมจะว่าแล้วมันขึ้นมา ที่ทำมา พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะรถโอเคไหม
ไม่อยากแพ้ว่ะ
เรียบร้อยเปิดได้ได้
อุ้ยเสือหมด นี่อาบน้ำแล้ว
โอ้เสร็จแล้ว อยากขึ้นไปนอนดีกว่า ห้องนอน
น้องที่ไม่เป็นไรเลย
ปิ้ ว
ใจหาย
เออมันได้หายแล้วอ่ะรถรถนอนไปก่อนรถนั่งนอนในน้ำไปก่อนเลย นี่มันต้องเล่นกับน้องมิลีนะทุกคน
มีที่นอนด้วยอ่ะ
สามชั่วโมง โอ้มิลีนตื่นยัง
ยังไม่ตื่นอีก
น้องมิลีนยังไม่ตื่นแล้วพูดกับจะพูดทำไมโอ้ไม่รู้ก่อน เออนั่นจะมีสามชั่วโมงก่อน
เออทำไมเราไม่ช้างอ่ะ
เช้าแล้วมิลีนเช้าแล้ว อาบน้ำก่อนรีบอาบน้ำ
โอเคอาบน้ำ
น้ำคือก่อน
เอ๊ะอาบน้ำเอง
เยี่ยวเยี่ยวฉี่ก็นั่งขี้
แย่วีทำไมมาช้า
รถนั่งขี้นั่งขี้รถเอง
มีแต่ขี้โกง แค่อาบน้ำดีกว่า
โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวไปบ้านน้องมิลีน ไปปลุกน้องมิลีนก่อนว่าตื่นยัง
นะ ไม่ไม่ไหวก็นะ ไอ้มา
เดี๋ยวรถไปรับมิลีนก่อน
วัด ไม่นะไม่มีไม่อยากปี ปีเราไม่มีเสียงเปียก
ฮะ
นี่ไงอ่ะ
อะไรเปียก
ไอ้ไอ้ไหนอ่ะ มันกับพี่พงมันอันนี้จู
มามาแล้วแล้วตึงตึง
อันนี้จูอ่ะ
เอาออริจูไหนออริจูล่ะอย่าเอาของหนอไปกัดนั่นพังแล้วด้วย
ตื่นยัง
ลิ้นทำของหนอพังเล
อัดคลิปอยู่ ตึงดิงใครมา
วี
สวัสดี
ว่าจะไปอ่ะ
มาดูบ้านหน่อยออกเปิดประตูให้พี่เข้าไปหน่อย
โอเคเดี๋ยวพูดไม่เข้า
ข้างบนมีอะไรไหม
ว่ามีบ้านเราสิคอ
ยังสร้างยังไม่เสร็จเหรอใช่ไหม
ถ้าเสร็จแล้วอ่ะ
พี่จะวาดรูปหน้าหมินให้น้องมิลินดู นี่รูปยิ้มรถ โอเคกระโดดเสร็จแล้วพี่เสร็จแล้ว รูปโอ๊ยอะไรวะน้ายิ้มมารถ นอนแล้วนะนอนในอ่างน้ำอุ้ยเหม็นน้ำมิลีนเหม็นมาก หลับต่อแล้ว
เอาได้จะมาจะมาไปนะ
มึงมานั่งพี่ขอนั่งก่อน มึงมาดูในมาดูในชักโครกสิรถมีขี้ใครอยู่ด้วย
อีคีวีวี
ไม่ใช่ ขี้น้องมิลินนั่นแหละ
ไม่ใช่
ตามมาตามมา
เอาวีหาย
รถเปิดอะไรรถเปิดรถเปิดกระโปรงรถให้หน่อยเซ
กระบอก
กดตึ้งเลย
ที่ไหนที่มีคนจะอยู่อะ มีวัดอยู่
ขอยืมรถมาหน่อยวันนี้รถพี่วีสิ
อย่าขโมย
ไม่ได้ขโมยรถเปิดรถเปิดสิโถ กดตรงพี่วี
คนตัว
กดตรงพี่วี ไม่ให้ให้รถอันนี้เอาก่อนเอานี่เอาก่อน รถทิ้งเอาถือมิลินทิ้งซะ
อ้าว
พี่วีอัดคลิปโอเคกดเรียบร้อยเปิดที่ไหนรถพี่วีเปิด
หนังสือ
พี่วีเปิดได้รถ ไปแล้วนะเอารถขึ้นไปเลยอีกรถอีก รถอีก
อย่า
ปิดคลิปว่าเธอรถอะไรพวกคนไหนชื่อเขาคลิปนี้พวกเราแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดดิ่งแจ้งอะไรรถแจ้งเตือนขึ้นออกมาเร็ว
เอาเอาไม่ได้
ไปหลงหน้าบ้านรถ ไลค์ subscribe กดแชร์กดดิ่งแจ้งเตือนเพื่อคลิปใหม่ของเรา สำหรับวันนี้ bye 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 ในรถ
บาย
ตึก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  ตึกตึกตึก ตึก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  เต้นเต้นเต้น ตึกตึกแต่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  แต่แต่แต่อะไรแต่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  บ๊ายบายทุกคน